มะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่จ้า อันนี้มะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่นี่ใหญ่จริงๆนะจ๊ะ นี่ฝ่ามืออันนี้ ดูกล้องนะจ๊ะ นี่ใหญ่มาก พันธุ์เขียวใหญ่จ้า แบ่งให้น้องหมูเราทานเนาะ เยอะเกินอาแบ่งทานดูสิหมูจะทำหน้าเปรี้ยวไหมเนี่ย นี่ใหญ่จริงๆนะเนี่ย ลูกละโลหรือเปล่านี่ดูฝ่ามือนะจ๊ะ ดูฝ่ามือนะจ๊ะ โอ้ ไม่ได้ตัดต่อนะจ๊ะ นี่วิดีโอนะเนี่ย อ่า ใหญ่มาก เอาแบ่งให้น้องหมูเราทานดูเนาะ ว่ามีอาการเป็นยังไงบ้าง เปรี้ยวหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่กินมะม่วงจ้ะ ไม่แย่งจะเปรี้ยวหรือเปล่าเนี่ย ก็ให้แม่เขากิน กินไปจ้ะ